ปิดหน้านะลูก
ดูดแล้วมันดูดแล้ว
มันหลุดลง
สรุปยังไงนะเพลงใหม่อ๋อเป็นแฟนกันเอาไม่ใช่
เป็นแฟนกันแล้วก็เป็นแฟนกัน
เธอรู้ได้ยังไงเขาแค่ทำเพลงเฉยๆ
ฉัน ไม่ใช่ไม่ใช่ฉันมองว่ามันไม่ได้เป็นคอนเทนต์หรือเพลงฉันเห็นแล้วฉันเข้าไปดู
เขาแค่ทำเพลง
เดี๋ยวให้น้อง
แล้ว
มันไม่ใช่เรื่องจริง
ตอบ
5 4 3 2อ่ะมอสแบงค์วันนี้ไม่ต้อง spoil เนาะเปิดเอายังครับ
<laughs>
<laughs> ขอย้อนคำถามจากพี่นะ
อ่ะเริ่มเลยเนาะ
อ่ะวันนี้เนาะเรียกว่าเปิดกันเลยไม่ต้อง spoil กันแล้ว
ครับผม
ยังไงบ้างจ๊ะของเรา
เปิดอะไรคะเปิดอะไรก่อน
ก็มีการเปิดตัวเพลงไป
อ๋
เอ
แล้ว
อ
อ
<laughs> ก็เป็นเพลงใหม่ของพวกเรานะครับเพราะว่าคือด้วยความที่เราอ่ะเวลาไปอีเวนต์หรือว่าเวลาไปโชว์อะไรเงี้ยครับ
ครับผม
เราจะไม่ค่อยมีเพลงรักเท่าไหร่ เรารู้สึกว่าเฮ้ย เราควรต้องมีเพลงรักไว้โชว์สักหนึ่งเพลงอะไรอย่างนี้ เราก็เลยคิดกันว่าเราจะอยากให้เพลงรักออกมาในทิศทางไหน
อืม
แล้วก็เลยปรึกษากับทางค่ายแล้วก็ปรึกษากันด้วยเนาะแล้วก็ออกมาเป็นเพลงระหว่างเรา Between Us นะครับ
ครับผม
ก็สามารถรับฟังได้แล้ว
ก็ เออแล้วเนื้อหาล่ะ
เออ เออเนื้อหาเนื้อเพลง
ให้เขาเป็นคนถามสิ
<laughs> เอาเหรอเอาเหรอ
เอออ่ะ
เป็นนักข่าวเองซะละ
เออเธอไม่ช่วยตอบเลยเหรอ
เออ
โอเค
เนื้อหาก็
เนื้อหาพูดตรงๆว่าก็เอาเป็นชีวิตประจำวันของเรา น่ารักน่ารักอะไรเงี้ยแล้วหลายคนก็ถามว่าแบบความสัมพันธ์ของเรามันเป็นแบบไหนทำไมมันน่ารักกุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ยครับ
ใช่
อืม
ก็อยากให้ทุกคนเข้าไปฟังในเพลงเพราะว่าชีวิตของเราเหมือนในเพลงเลย
อันนี้คือความสัมพันธ์ในเพลงหรือว่าความสัมพันธ์ในอะไรเอ่ย
หรือ
ก็ใน
ในชีวิตจริง
ใน
ชีวิตจริงในชีวิตจริงครับ
หรือเปล่า
อ๋อเหรอคะ
ก็เป็นเหมือนในเพลงเลย
เออเป็นในเพลงคือตามที่เราเห็นไหมว่าหลายคนมองว่าเออคู่เราเป็นแบบแฟนกันแล้วหรืออะไรกันแล้วหลังจากที่ปล่อยออกมาให้ได้เห็นกัน
ก็เป็นความรักที่หวังดีต่อกันและกันครับ
โอ
ต้องเสริมแล้วล่ะค่ะหวังดียังไงเอ่ย
้
ครับ
เออ
ก็ครับก็จริงๆด้วยความที่เราสองคนสนิทกันมากแล้วเราก็อยากจะสื่อสารว่าจริงๆแล้วคู่เราเป็นแบบไหน
อืม
เราก็เลยสื่อออกมาทางเพลงว่าจริงๆแล้วไม่ว่าใครจะมองว่าเราแบบเป็นอะไรกันอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้ว finally เราสองคนก็คือแบบมีความรักที่ จริงใจต่อกันเพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากจะสื่อออกมาว่าแบบ
อืม
จริงๆไม่รู้ว่าต้องเรียกคำนี้ว่าอะไรแต่ว่าเราเรียกมันว่าแบบ ความรักที่จริงใจ
มันก็กลายเป็นเพลงชื่อเพลงว่าระหว่างเรา
ใช่
อ๋อ
feedback เป็นยังไงบ้างคะเออตั้งแต่ปล่อย
feedback
คือพอปล่อยเพลงออกไป feedback ดีครับเพราะว่าแฟนๆหลายคนไม่ค่อยเห็น
ก็รออ่า
มุมนี้เท่าไหร่เพราะเพลงที่เราปล่อยไปก็ Dancing with the Devil ก็แบบ dark หน่อย
เออ
ก็มีความแบบเวียดเวียใช่ไหมครับแล้วเขาปล่อยอีกเพลงมันเป็นเพลงเศร้า
ใช่ อ่า อืม
เขาเลยบอกทำไมคู่เราไม่ค่อยหวานเลยอะไรอย่างนี้ก็เลยปล่อยเพลงนี้ไปเพื่อแบบเขาเรียกว่าให้แฟนๆได้แบบ
เออ
อิ่มอิ่มหนำ
ใช่แล้วก็เป็นเพลงแรกของมอสด้วยผม
อืม
ใช
ไม่เคยร้องเพ่ลงนะทุกคนแล้วก็เป็นเพลงคู่แรกของเราก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็ตอนอัดเพลงนี่คือแบบลุ้นสุดๆว่ามันจะออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับพอออกมาก็
ครับ เออ
พอใจ แล้วก็ทุกคนก็แบบพอใจกับผลงานที่ผม
อืม
แสดงว่าเราก็คือติดตามอ่าน feedback จากแฟนๆ
ใช
อยู่แล้ว
ครับผม
่
ใช่ไหมคะชื่นอกชื่นใจไหมคะ
โห
ชื่นใจนะฮะ เพราะว่าพอคนอื่นบอกเอ้ยมอสก็ ร้องได้นะอะไรเงี้ยฮะออกผลงานใหม่ๆออกมาบ้างอะไรเงี้ยก็อุ้ยมีกำลังใจแล้วก็อยากจะออกเพลงต่อไปเร็วๆ
อืม
คือเขาว่าชอบเป็น feel ว่าแบบทำไม่ได้ทำไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะไม่เคยทำผมอยากจะบอกทุกคนว่าอะไรที่เราไม่เคยทำไม่ได้หมายความว่าเราทำไม่ได้
อืม
อ่
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องลองฝึกจนถึงเต็มที่ก่อนแล้ว
า
อืม
ให้เขาเรียกว่าให้ผลงานมันตอบเราเองว่าเราทำได้หรือไม่ได้
อืม
จริงๆก็คือแสดงว่าเป็นกำลังใจให้ตลอด
แสดง เป็นกำลังใจให้แบงก์ก็เป็นให้มอสตลอด
ถ้าเรื่องนี้คือผมค่อนข้างหนักเลยเพราะว่าเขา fail ง่ายมากสำหรับการร้องเพลงเพราะเขาไม่เคยทำมาก่อนผมต้องให้กำลังใจเขาวินาทีต่อวินาทีเลย
อืม
เพราะว่าตอนอัดอะคือด้วยความที่ถ้าใครไม่เคยอัดมันค่อนข้างกดดันมันอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมที่แคบ
อืม
มันจะมีภาวะกดดันเยอะมากแล้วเพลงมันสดใสเพราะฉะนั้นผมก็จะคอยส่ง energy บวกตลอดว่าแบบเฮ้ยเราไม่ต้องไปคิดถึงบรรยากาศโดยตรงนี้นะเราให้คิดถึง moment นี้ทำแบบนี้อย่างเงี้ยเขาก็ไปกับสถานการณ์ที่เราแบบบอกให้เขาไปอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ออกมาเป็นเพลง
อืม เออ
กลับกลายเป็นว่าอัดเพลงคนเดียวแต่ว่ามีอีกคนอยู่ในห้องด้วยยิ้มอยู่
มอส อ
เอ้
นะ
ื
ยอันนี้
ม
ยิ้มเป็นกำลังใจ
คือขิงเหรอขิงคนอื่นเหรอ
เออ
บอกเล่าครับ
เออ
เออ
เอา
<laughs> อย่างนี้ขาดกันไม่ได้แล้วสิเพราะว่าเขาให้กำลังใจแบบว่าทุกวินาทีขนาดนี้
ก็เหมือนกินน้ำฮะ
อืม
อืม
อธิบายอีก
ขาดได้เฮ้ยเราเล่นเราเล่น
เออ
ขาดไม่ได้ขาดไม่ได้ครับเพราะว่าเขาเป็นกำลังใจให้ผมทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็คอยสอนคอยบอกตลอดถ้าไม่รู้ว่าวันหนึ่งผมไม่มีเขาไปผมก็อาจจะตาย
อืม
เออ
ก็จริงครับ
<laughs>
จริงขนาดนั้นเออ
เห็นว่ากระแสฮอต
ตายยัง
กระแส
ฮิตมากเลยจะมีไปแฟนมิตที่ต่างประเทศ
อ๋อใช่
อ่าใช่ครับ
อ๋อ
ครับก็เดี๋ยวจะมีแฟนมีตที่ต่างประเทศด้วยแล้วก็อยากให้แฟนๆเขาเรียกว่ารอติดตามนะครับเราก็เตรียมโชว์กันมาค่อนข้างหนักและอีกอย่างสิ่งที่อยากให้กำลังใจสุดๆเลยก็คือการเต้น
อืม
อืม
คือผมกับมอสคือเต้นไม่ได้เลยเป็นคนที่เต้นไม่ได้ขยับตัวแล้วมันแปลกตอนนี้เราก็ซ้อมแบบเขาเรียกว่า move ร่างกายให้ดูธรรมชาติอะไรเงี้ยแล้วก็โชว์เต้นน่ารักน่ารักแล้วก็มีเต้นแบบจริงจังด้วยก็อยากให้
ครับ
อืม
ทุกคนรอติดตามในแฟนมีต
ใช่สามารถซื้อบัตรได้แล้วครับเป็นแฟนมิตเกาหลี
ใช
อื
ก็
่
ม
แฟนไทยหลายๆคนก็บอกว่าทำไมไม่จัดที่ไทยก่อนจริงๆเราจัด
จริงๆจัดที่ไทยก่อนแล้วแต่ว่ามันโดนเลื่อน
แต่ว่าเราใช่ก็เลยแฟนๆหลายคนก็เลยซื้อตั๋วตามไปที่เกาหลีก่อนเลย
ใช
ใช่่อืม
ซึ่งจะบอกว่าคือไปแฟนมีตเกาหลีใช่ไหมครับเราก็ไปแบบไปทำกิจกรรมอะไรเงี้ยแต่ว่าเตรียมเสื้อผ้าไปเยอะมาก
ตอนนี้ อืม
เพราะว่าผมไม่เคยไปเกาหลีมาก่อนเลยผมก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวจะไปทำคอนเทนต์มาฝากแฟนๆชาวไทยให้ทุกคนได้เห็นว่าแบบเฮ้ยที่เกาหลีเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็จะมีการ
อืม
หมายถึงเราสองคนที่เกาหลี
เก็บบรรยากาศด้วย
เราสองคนก็ไปเป็นยังไง
เป็นยังไงอย่างเงี้ยเหรอ
ไปถึงเกาหลีเป็นยังไงสิครับ
ใช่ครับ
เออ
อ๋อใช่
แสดงว่าจะมี moment คู่ของเราเสิร์ฟนอกจาก fan meet ด้วยที่เกาหลีอะไรอย่างนี้ด้วย
ใช
อ่ะก็ต้องรอดูต้องรอ่ดูครับ
อ๋อ
รอดูครับรอดู
โมเมนต์นี่คืออะไรอะไม่เคยมีเลย
อืม moment แบบรักๆหวานๆอะไรเงี้ยเสิร์ฟให้แฟนๆไง
<laughs>
เพราะคู่เราก็สนิทกันมาก
ครับ
เออ
เออ
อืม
ช่วงนี้เริ่มไม่ค่อยสนิทแล้ว
เอา
อ้าว
อ่ะ
ยังไงเออ เพลง
เออ
เอ้ย
ก็เราเออ
แล้วที่เกาหลีแล้วมีที่อื่นมีแผนที่จะไปที่อื่นๆต่ออีกไหม
อ่ะ
อ๋อจริงๆมีอีกหลายประเทศเลยครับแต่ว่าถ้าเท่าที่รู้ตอนนี้คือที่
คะ
confirm มาก็จะมีที่เกาหลีเสร็จแล้วก็บินกลับมาที่ไทยครับแล้วก็อาจจะมีไปที่ไต้หวันด้วยแล้วก็มีในเอเชียนี้ก็มีอีกประมาณ2-3ประเทศครับ
อืม
ก็เดี๋ยวรอติดตามว่าจะเป็นประเทศไหนบ้าง
ก็ moment หลายที่แล้วแหละ
อืมก็เราติดตามชมกันเนาะคู่ของมอสแบงค์เนาะ
ใช่แต่จริงๆอยากให้รอชมมากๆเพราะว่าผมเตรียมคอนเทนต์เยอะมาก
ครับผม
อืม
เพราะเราไม่เคยไปเราจะตื่นเต้นเราก็เลยเตรียมคอนเทนต์ไปเยอะมาก
นี่ตาเป็นประกายแล้วนะเอออยากไปแล้วนะอยู่
เออ
อยากไป
ไปแล้วอ่ะ
สนามบินแล้วนะ
วันนี้เลยก็เป็นคนชอบเที่ยวมากอย่างที่ทุกคนเห็นใช่ครับ
เออ ประเทศหลายประเทศก็เปิดแล้ว อืม
ตอนนี้ยังไม่ได้ไปเลยฮะแพ็คกระเป๋ารอตั้งแต่เดือนที่แล้วครับ
สามใบแล้วอ่ะ
กระเป๋ากระเป๋าจะปีแล้วฮะเมื่อไหร่จะได้ไปสักที
เออ
จริง
เอออ่ะ สุดท้ายฝากอะไรถึงแฟนคลับที่ support คู่ของเราหน่อยครับมอสแบงค์ครับ
ก็
ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติก็อยากจะบอกว่าผลงานของพวกเราออกมาให้ทุกคนได้เห็นเยอะแยะมากมายนะครับแล้วเราก็กำลังจะมีแฟนมิตก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าลืมไปกดบัตรนะฮะเพราะว่าเราเตรียมโชว์เตรียมอะไรมากมายให้ทุกคนได้ดูแล้วก็ได้รับฟังนะครับตั้งใจมากๆอยากให้ทุกคนมาดูกันแล้วก็มาเจอกันที่แฟนมิตนะครับ
อืม อืม
หลายๆประเทศเลยก็เจอกันนะครับขอบคุณนะครับผม
ครับผม ครับก็สุดท้ายนะครับก็อยากขอบคุณแฟนๆทั้งชาวไทยแล้วก็
แบงค์ครับ
inter fan นะครับที่แบบยังคอย support เราแล้วก็ให้กำลังใจมอบความรักความอบอุ่นให้โดยตลอดเลย
อืม
ทั้งที่ซีรีส์ก็จบไปแล้วนะครับแต่ก็อยากให้ทุกคนแบบอดทนรออีกนิดนึงซีซั่น2กำลังมาแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคนอดทนรอ
อืม
ก็ไม่มีอะไรจะบอกทุกคนนอกจากว่าเจอกันที่ fan meet นะครับจะทำให้เต็มที่ ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ
ครับผม
โอเคขอบคุณมอสแบงค์
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับรับไมค์
ครับขอบคุณ
ครับ
จากน้องเลยลูก
ครับ เมื่อยหรือเปล่า